สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน OppDay ของบริษัท เบอร์ลี่ ยุคเกอร์ จำกัด มหาชนค่ะโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณรามี่ ปิไลแนนผู้อำนวยการฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ในการร่วมตอบคำถามในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะโดยในลำดับแรกนะคะจะเป็นการแถลงผลประกอบการและเข้าสู่ช่วง Q&A นะคะ ค่ะสำหรับภาพรวมผลประกอบการในไตรมาส 2 ค่ะ ยอดขายค่ะอยู่ที่ 38,103 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ 11.5% ค่ะเนื่องมาจากการเติบโตของกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์กลุ่มเวชภัณฑ์และเทคนิครวมถึงกลุ่มค้าปลีกสมัยใหม่ค่ะ สำหรับกำไรขั้นต้นนะคะอยู่ที่ 6,869 ล้านบาทค่ะเพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ 9.7% ค่ะ และส่งผลให้มีอัตรากำไรขั้นต้นนะคะอยู่ที่ 18% ค่ะลดลงจากปีก่อนที่ 18.3% นะคะเนื่องมาจากแรงกดดันของต้นทุนวัตถุดิบและวัสดุบรรจุภัณฑ์ค่ะที่มีราคาเพิ่มสูงขึ้นในกลุ่มบรรจุภัณฑ์และกลุ่มอุปโภคบริโภคค่ะ สำหรับค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารในไตรมาส 2 ค่ะอยู่ที่ 7,349 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 7.7% และมีอัตราค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารอยู่ที่ 19.3% ค่ะลดลงจากปีก่อนนะคะ สาเหตุของการเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนะคะ ก็เนื่องมาจากการขยายสาขารวมถึงภาษีทรัพย์สินนะคะที่เพิ่มขึ้นในไตรมาสนี้ค่ะ สำหรับกำไรก่อนดอกเบี้ยและอัตราภาษีนะคะอยู่ที่ 2,779 ล้านบาทค่ะเพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ 17.8% และมีอัตรากำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีอยู่ที่ 7.3% ค่ะอันเนื่องมาจากการเพิ่มขึ้นของยอดขายที่เติบโตของในกลุ่มบรรจุภัณฑ์และความสามารถในการทำกำไรของกลุ่มค้าปลีกสมัยใหม่ค่ะ ส่งผลให้ในไตรมาส 2 มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 1,203 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีก่อนอยู่ที่ 46.3% และมีอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ 3.2% ค่ะอันเนื่องมาจากยอดขายที่เติบโตรวมถึงต้นทุนของการเงินที่ลดลงในไตรมาสนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นผลประกอบการแบ่งออกเป็นแต่ละกลุ่มธุรกิจนะคะโดยธุรกิจแรกค่ะเป็นธุรกิจบรรจุภัณฑ์ค่ะในไตรมาส 2 มียอดขายอยู่ที่ 6,062 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ 21.1% นะคะอันเนื่องมาจากการกลับมาฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศไทยและเวียดนามค่ะซึ่งส่งผลให้ยอดขายของกลุ่มแก้วและกลุ่ม กระป๋องนะคะมีการเติบโตที่ดีขึ้นค่ะ ส่งผลให้มีอัตรากำไรสุทธินะคะ ขอโทษค่ะส่งผลให้มีอัตรากำไรขั้นต้นนะคะอยู่ที่ 20.1% นะคะลดลงจากปีก่อนค่ะมีสาเหตุมาจากต้นทุนของก๊าซธรรมชาติรวมถึงโซดาแอชและต้นทุนของอลูมิเนียมที่เพิ่มสูงขึ้นในไตรมาสนี้ค่ะ ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนะคะอยู่ที่314ล้านบาทค่ะเพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ 1.4% ค่ะและมีอัตราค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารอยู่ที่ 5.2% ค่ะลดลงจากปีก่อนที่ 6.3% ค่ะ สำหรับกำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีนะคะอยู่ที่936ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 10.4% นะคะ และส่งผลให้มีอัตรา กำไรก่อนภาษีและดอกเบี้ยนะคะอยู่ที่ 15.4% ค่ะลดลงจากปีก่อนอันเนื่องมาจากมีอัตรากำไรขั้นต้นที่ลดลงค่ะส่งผลให้มีกำไรสุทธิในไตรมาสอยู่ที่556ล้านบาทค่ะลดลงจากปีก่อนที่ 5% และมีอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ 9.2% ลดลงจากปีก่อนอันเนื่องมาจากต้นทุนวัตถุดิบและต้นทุนสาธารณูปโภคที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ สำหรับกลุ่มของอุปโภคบริโภคนะคะมียอดขายอยู่ที่ 5,326 ล้านบาทค่ะลดลงจากปีก่อนที่ 6.2% ค่ะเนื่องมาจากสาเหตุหลักเนื่องมาจากกลุ่มโลจิสติกส์นะคะที่มีการย้ายการจัดการด้านการบริหารโลจิสติกส์ของ Big C กลับสู่กลุ่มค้าปลีกสมัยใหม่ค่ะส่งผลให้มีอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ 15.7% ค่ะลดลงจากปีก่อนที่ 17.5% นะคะเนื่องมาจากกลุ่มของอาหารแห้งและกลุ่มอุปโภคเป็นหลักค่ะ เนื่องจากราคาของวัตถุดิบที่เพิ่มสูงขึ้นในกลุ่มของน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวเยื่อกระดาษรวมถึงวัสดุบรรจุภัณฑ์ที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารค่ะอยู่ที่645ล้านบาทค่ะ ลดลงจากปีก่อนค่ะที่ 7% และมีอัตรากำไรค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารอยู่ที่ 12.1% ค่ะ กำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีนะคะอยู่ที่242ล้านบาทลดลงจากปีก่อนที่ 32.2% ค่ะและมีอัตรากำไร ก่อนดอกเบี้ยและภาษีอยู่ที่ 4.5% ลดลงจากปีก่อนนะคะเนื่องมาจากอัตรากำไรขั้นต้นที่ลดลงค่ะส่งผลให้มีกำไรสุทธิอยู่ที่198ล้านบาทลดลงจากปีก่อนอยู่ที่ 40.7% และมีอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ 3.7% นะคะลดลงมาจากต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ สำหรับกลุ่มเวชภัณฑ์และเทคนิคค่ะในไตรมาส 2 มียอดขายอยู่ที่ 2,324 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ 6.1% อันเนื่องมาจากการเพิ่มขึ้นของยอดขายในกลุ่มเทคนิคจากฝ่ายเคมีภัณฑ์ฝ่ายการพิมพ์รวมถึงฝ่ายวิศวกรรมค่ะโดยในไตรมาสนี้นะคะมีอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ 28.5% เพิ่มขึ้นจากปีก่อนเล็กน้อยอันเนื่องมาจากการเพิ่มขึ้นของอัตรากำไรขั้นต้นของกลุ่มเวชภัณฑ์ค่ะ ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารค่ะอยู่ที่ 402 ล้านบาท เติบโตอยู่ที่ 18.6% ค่ะ และมีอัตรากำไรการค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารอยู่ที่ 17.3% ค่ะ เพิ่มขึ้นเนื่องมาจากค่าเงินที่มีการผันผวนค่ะ กำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีค่ะอยู่ที่ 315 ล้านบาท ลดลงจากปีก่อน 7.3% และมีอัตรากำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีอยู่ที่ 13.6% ค่ะ อันเนื่องมาจากค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารที่เพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้มีกำไรสุทธิอยู่ในไตรมาสนี้อยู่ที่ 236 ล้านบาท ลดลงจากปีก่อนที่ 8% และมีอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ 10.2% ค่ะ เนื่องมาจากค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารที่เพิ่มสูงขึ้น รวมถึงส่วนแบ่งกำไรจากการร่วมค้าที่ลดลงค่ะ สำหรับกลุ่มค้าปลีกสมัยใหม่นะคะ มียอดขายอยู่ที่ 24,718 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ 10.3% เนื่องมาจากการขยายสาขาใหม่ และการกลับมาฟื้นตัวของยอดขายกลุ่มเสื้อผ้ากลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค รวมถึงยอดขายของกลุ่มอุปกรณ์ตกแต่งภายในบ้านนะคะ ส่งผลให้ในไตรมาสนี้มียอดขายต่อสาขาเดิมเติบโตอย่างแข็งแกร่งค่ะ อยู่ที่ 5.2% ค่ะ รวมถึงรายได้ค่าเช่าที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ จากการให้ส่วนลดค่าเช่าจากผู้เช่าลดลง ส่งผลให้มีอัตราการเช่านะคะ ในไตรมาสนี้เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 87.7% ค่ะ สำหรับอัตราการกำไรขั้นต้นนะคะ อยู่ที่ 16.4% เติบโตอย่างแข็งแกร่งจากปีก่อนที่ 14.9% ค่ะ สาเหตุก็มาจากการจัดการด้านการส่งเสริมการขายที่ดีขึ้น การพัฒนาหมวดหมู่สินค้า รวมถึงการจัดการด้านสินค้าคงค้างที่ดีขึ้นค่ะ ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนะคะ อยู่ที่ 5,902 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 8.6% และมีอัตราค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารที่ 23.9% นะคะ ลดลงจากปีก่อนอันเนื่องมาจากการควบคุมต้นทุนที่ดีขึ้นค่ะ กำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีนะคะ อยู่ที่ 1,267 ล้านบาท เพิ่มจากปีก่อนอยู่ที่ 70.7% นะคะ ส่งผลให้มีอัตรากำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีนะคะ อยู่ที่ 5.1% นะคะ เหตุผลก็มาจากอัตรากำไรขั้นต้นที่เพิ่มขึ้นค่ะ รวมถึงรายได้ค่าเช่าที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะ สำหรับกำไรสุทธินะคะ อยู่ที่ 917 ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ 80.5% ค่ะ และมีอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ 3.7% ค่ะ ทั้งนี้ค่ะในไตรมาส 2 นะคะ มียอดขายต่อสาขาเดิมในไตรมาส 2 เติบโตอย่างแข็งแกร่งอยู่ที่ 5.2% ค่ะ เนื่องมาจากการเติบโตและการกลับมาฟื้นตัวของยอดขายในกลุ่มเสื้อผ้า กลุ่มอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน รวมถึงกลุ่มอาหารแห้งค่ะ สำหรับรายได้ค่าเช่านะคะ ในไตรมาสนี้อยู่ที่ 2,248 ล้านบาทค่ะ เติบโตจากปีก่อนที่ 10.5% นะคะ สาเหตุก็มาจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการให้ส่วนลดค่าเช่ากับผู้เช่าลดลงค่ะ ส่งผลให้ในไตรมาสนี้นะคะ มีอัตราการเช่าอยู่ที่ 87.7% ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการอัปเดตการดำเนินงานของแต่ละกลุ่มธุรกิจค่ะสำหรับกลุ่มบรรจุภัณฑ์นะคะ บริษัทได้มีการพัฒนาเว็บแอปนะคะ เพื่อให้ทราบถึงข้อมูลการผลิตในปัจจุบันแบบเรียลไทม์รวมถึงการพัฒนาโปรแกรมค่ะ เพื่อช่วยในการบริหารสำหรับ Finish Good ที่คลังสินค้าให้มีประสิทธิภาพเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของกลุ่มอุปโภคบริโภคนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ Testo DMP รวมถึงสบู่นกแก้วเนี่ยในไตรมาสนี้ยังคงได้รับ Market Share อย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะสบู่นกแก้วค่ะยังคงครองความเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มของ Beauty Bar Soap ค่ะ ในขณะที่ปาร์ตี้นะคะได้ออกผลิตภัณฑ์รสชาติ 3 รสชาติใหม่ ด้วยกันได้แก่ปังนมเย็น คาราเมลลาเต้ รวมถึงเลมอนชีสเค้กค่ะ ในกลุ่มของเวชภัณฑ์ค่ะ ได้มีการส่งมอบยาไฮเปอร์กิตนะคะ และวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้กับองค์กร เภสัชกรรมนะคะ โดยไฮเปอร์คิทค่ะได้มีการส่งมอบจำนวน 213,000 ขวด และวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ ส่งมอบเป็นจำนวน 710,000 โดสค่ะ นอกจากนี้ค่ะ กลุ่มเวชภัณฑ์ยังมีการออกยารักษาไตอักเสบ รวมถึงเครื่อง CT Mobile ใหม่ค่ะ สำหรับกลุ่มค้าปลีกสมัยใหม่ค่ะ ในไตรมาส 2 นี้บริษัทได้มีการขยายสาขา Big C Mini จำนวน 25 สาขา และมีการปิดไป 3 สาขาค่ะ รวมถึงได้มีการเข้าซื้อกิจการร้านค้าสะดวกซื้อกีวีนะคะ ที่ประเทศกัมพูชาจำนวน 18 สาขา ส่งผลให้ในไตรมาส 2 Big C มีรูปแบบ สาขาทุก format นะคะ รวมกันอยู่ที่ 1,792 สาขาค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็น Big C Mini จำนวน 1,431 สาขา ซึ่งรวมร้านค้าสะดวกซื้อกีวีแล้วค่ะ และเป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตจำนวน 154 สาขา ร้านขายยาเพียว 146 สาขา และซูเปอร์มาร์เก็ตจำนวน 61 สาขาค่ะ โดยบริษัทนะคะมีแผนการขยายสาขาในปีนี้ ได้แก่การขยายสาขาไฮเปอร์มาร์เก็ตจำนวน 1 สาขาค่ะ ฟู้ดเพลส 5 สาขา บิ๊กซีจำนวน 100 สาขาในประเทศไทย ค่ะบิ๊กซีมินิจำนวน 100 สาขาในประเทศไทย และบิ๊กซีมินิจำนวน 50 สาขาในประเทศกัมพูชา รวมถึงร้านขายยาเพียว 7 สาขา และร้านขายยาสิริฟาร์มา 2 สาขาค่ะ สำหรับ Big Point นะคะ ในไตรมาสนี้ค่ะ บริษัทมีจำนวน Member Big Point อยู่ที่ 17.8 ล้าน Member ค่ะ นอกจากนี้นะคะ Big C ค่ะยังมีการมุ่งเน้นปรับปรุงความสามารถในการทำกำไรอย่างยั่งยืน โดยแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อหลักดังนี้ค่ะ การพัฒนาหมวดหมู่สินค้าอย่างต่อเนื่องนะคะ ผ่านการแบ่งประเภทสินค้าให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น การออกสินค้าใหม่ และการจัดบูธอีเวนต์ของสินค้า เพื่อกระตุ้นยอดขายให้ดีขึ้น รวมถึงการจัดการสินค้าคงคลังให้ดีขึ้นค่ะ อันที่ 2 ค่ะ การเพิ่มประสิทธิภาพในการลงทุนค่ะ ผ่านการจัดลำดับความสำคัญของการส่งเสริมการขาย และมีการเลื่อนการส่งเสริมการขายที่ไม่จำเป็นออกไปค่ะ อันที่ 3 ค่ะ การปรับปรุงต้นทุนนะคะ บริษัทได้มีการจัดการด้านความถี่ในการขนส่งให้มีความเหมาะสมเพิ่มขึ้น และมีการขอเจรจาในการลดต้นทุน การขนส่งค่ะ กับซัพพลายเออร์ ส่งผลให้อัตรากำไรขั้นต้นของ Big C ในไตรมาสนี้นะคะ อยู่ที่ 16.4% ค่ะ เติบโตอย่างแข็งแกร่งจากปีก่อนที่ 14.9% ค่ะ ถัดมาจะเป็นร้านค้าสะดวกซื้อกีวีมาร์ทนะคะ ที่ได้กล่าวไปในตอนต้น ซึ่ง Big C เองเนี่ยได้ประสบความสำเร็จในการเข้าซื้อกิจการร้านค้าสะดวกซื้อกีวีมาร์ทในประเทศกัมพูชาจำนวนทั้งสิ้น 18 สาขาค่ะ โดย 17 สาขาตั้งอยู่ในกรุงพนมเปญค่ะ และอีก 1 สาขาตั้งอยู่ในเมืองกำปอดค่ะ ซึ่งการเข้าซื้อกีวีมาร์ทครั้งนี้นะคะ ได้รวมถึงการเข้าซื้อ สำนักงานใหญ่รวมถึงคลังสินค้าของกีวีค่ะ เพื่อที่จะสนับสนุนการขยายสาขาของ Big C ในประเทศกัมพูชาต่อไปค่ะ โดยร้านค้าสะดวกซื้อกีวีเองเนี่ยได้ก่อตั้งเมื่อปี 2560 ค่ะ ซึ่งเป็นร้านค้าสะดวกซื้อที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ได้มีการจำหน่ายสินค้าที่นำเข้าจากแบรนด์ฝรั่งเศสไทย รวมถึงสินค้าท้องถิ่นค่ะ โดยเน้นการเจาะกลุ่มเป้าหมายทั้งลูกค้าในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสินค้าให้กับกลุ่ม B2B ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริษัทยังได้ให้ความสำคัญ กับการ รับผิดชอบต่อประโยชน์ส่วนรวมทั้งทางด้านการศึกษา ในส่วนของการมอบทุนการศึกษาระดับปริญญาตรี 2 ทุนให้กับนักศึกษาเวียดนามของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาค่ะ และโครงการสนุกคิด Big Day นะคะ ในการมอบความรู้ในด้านอาชีพ 10 อาชีพให้กับเด็กๆ ผ่านโรงเรียนต่างๆ โดยจัดตั้งอีเวนท์ที่ร้านค้าสะดวกซื้อ Big C ของเราค่ะ สำหรับด้านวัฒนธรรมนะคะ บริษัทได้มีการบริจาคโลหิตภายใต้กลุ่ม BJC จำนวน 400,400 ซีซีค่ะ ในด้านของสิ่งแวดล้อมนะคะ บริษัทได้มีการเก็บกล่องน้ำดื่มจำนวน 16,277 กิโลกรัม เพื่อทำหลังคาผ่านโครงการ Green Roof ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการบริจาคอาหารส่วนเกินจำนวน 11,824 กิโลกรัมให้กับมูลนิธิไทย SOS ค่ะ และมีการนำเศษกระดาษจำนวน 19,941 กิโลกรัม เพื่อนำมารีไซเคิลเป็นกระดาษทิชชู่ใหม่ค่ะ รวมถึงการปล่อยเต่าเขียวในวันมหาสมุทรโลกค่ะ สำหรับ CSR ในด้านของวัฒนธรรมนะคะ บริษัทได้มีการบริจาคเงินสนับสนุนเพื่อบูรณะหลังคาวัดวรนาถบรรพตจังหวัดนครสวรรค์ รวมถึงการทำจิตอาสาทำความสะอาดวัดและชุมชนจำนวนกว่า100หลังคาเรือนค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นการเข้าสู่ช่วง Q&A นะคะ หากท่านใดมีคำถามก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะ ปีนี้ตั้งเป้ารายได้เติบโตกี่เปอร์เซ็นต์และวางงบลงทุนปีนี้ไว้อย่างไรบ้าง สำหรับเป้ารายได้นะคะ บริษัทยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ โดยบริษัทคาดว่าในปีนี้นะคะจะมียอดขายเติบโตอยู่ที่ Low to Mid Teens ค่ะ และสำหรับงบลงทุนในปีนี้นะคะก็อยู่ที่ 10-11 พันล้านบาทค่ะ โดยแบ่งออกเป็นกลุ่มค้าปลีกสมัยอยู่ที่ 62% ค่ะสำหรับการขยายสาขาและการ Renovation นะคะ และกลุ่มของบรรจุภัณฑ์เนี่ยอยู่ที่ 21% ค่ะ ที่เหลือเป็นกลุ่มอื่นๆนะคะที่จะและเป็นกลุ่มธุรกิจอื่นๆอยู่ที่ 17% ค่ะ ค่ะคำถามถัดไปนะคะ แผนการขยายสาขาในปีนี้เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับการขยายสาขาในปีนี้นะคะ ก็บริษัทตั้งเป้าขยายไฮเปอร์มาร์เก็ตจำนวน1สาขาค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งเป็น Food Place เนี่ย5สาขา Big C Mini ในประเทศไทย100สาขา Big C Mini ในกัมพูชา50สาขาค่ะ รวมถึงร้านขายยาเพียว7สาขา และร้านขายยาสิริฟาร์มาอีก2สาขาค่ะ Could you please inform about outlook in quarter three?
Generally or any business?
And generally.
Okay. <clears throat> So there is a question about third quarter outlook. Overall, for our full year guidance, we have not changed the guidance. We don't give a guidance per se per quarter, but we should continue seeing strong sales growth in packaging supply chain. Consumer supply chain will be pressured by the change of Big C Logistics volumes from BJC Logistics back to Big C, like you saw in the second quarter. Healthcare and technical, we expect strong growth to continue in the technical side.
partially offsetting on a little bit slower growth on healthcare side. So should continue to see growth. For modern retail supply chain, if we talk in terms of same-store sales, we saw strong same-store sales growth in second quarter, 5.2%, strongest in fact since the early 2019. Sorry, 2017. In third quarter, we see improvements from June to July. July same-store sales growth was in mid-single digits. August, we have seen a slightly slower same-store sales growth, more on the low single digits, but on the positive side still. So quarter to date, as of last weekend, we are still in mid-single digit. But that being said, August has been a little bit slower. We have had heavy rains, as you know, always impacting traffic when there is heavy rains, particularly on the weekend. Also on fresh food, we are facing high base from last year, because last year, August, we had full month of lockdown in the 29 provinces, impacting 89 hypermarkets. During this lockdown, we had wet market closures. People were staying more home, working from home, eating and cooking more at home. So we had a very good fresh food sales, particularly during the third quarter. However, on the other hand, our non-food, so hardline, homeline, softline, had quite soft sales last year. Well, basically, we had to close down the non-food, most of our non-food sales area, particularly for softline and homeline, in 89 hypermarkets. So as expected, the non-food same-store sales growth is strong. So this should be helping us on the gross profit margin, when we look year-on-year comparison. Plus, we obviously continue all the initiatives that Khun Gift mentioned, that we have been doing, for example, in second quarter, that has been driving our gross profit margin. So same-store sales growth should continue on positive. Have to see how September is at the moment. Mid-single digit, plus we have the new store openings, so should be still healthy sales growth. Rental income should continue growing, probably ramping up in terms of year-on-year growth moving to Q3, because the lockdown last year obviously also impacted our rental income.
Occupancy rate-wise, should expect gradual recovery. We still do expect to get back to low 90s within this year. In second quarter, we were 87.7%. And rental income obviously will be... It's a higher margin business, so it will should drive healthy operating profit. Yeah, that's what I can share at the moment for third quarter.
ค่ะสำหรับคำถามถัดไปนะคะต้นทุนที่ยังสูงทั้งราคาน้ำมันราคาบรรจุภัณฑ์ที่สูงขึ้นกดดันผลประกอบการปีนี้แค่ไหน สำหรับต้นทุนนะสำหรับ ผลประกอบการในไตรมาสนี้ก็ ในส่วนของธุรกิจบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็ได้มีการเติบโตขึ้นจากยอดขาย ที่เติบโตทั้งกลุ่มของบรรจุภัณฑ์ของกลุ่มแก้วและกลุ่มกระป๋องค่ะจากเศรษฐกิจที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องในเวียดนามแล้วก็ประเทศไทยนะคะสำหรับต้นทุนเนี่ยเราก็ทางเราเนี่ยก็ได้มีการ management การบริหารจัดการต้นทุนให้ดีขึ้นค่ะโดยแนวโน้มสำหรับกลุ่มบรรจุภัณฑ์เนี่ยน้ำมันก็ได้เริ่มมีราคาที่ลดลงแล้วนะคะส่วนราคาแก๊สเนี่ยยังคงเฉลี่ยทรงๆอยู่ส่วนพลังงานเราก็พยายามจัดการให้ดีที่สุดนะคะ โดยในปีนี้ค่ะสำหรับกลุ่มบรรจุภัณฑ์เองเนี่ยก็จะได้มีการใช้กำลังให้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับกลุ่มอุปโภคบริโภคเนี่ย ก็มี positive trend ที่ดีขึ้นนะคะเนื่องจากตัวเงินบาทเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็ตัวของน้ำมันปาล์มออยล์ราคาเองก็มีการลดลงแล้วตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ประมาณ36บาทค่ะก็เป็นเทรนด์ที่ดีขึ้นสำหรับ ไตรมาส3ไตรมาส4แนวโน้มจะเป็นอย่างไรก็คุณรามี่ก็ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะ แนวโน้มในการซื้อกิจการกีวีในกัมพูชาจะหนุนผลประกอบการให้ BJC ในปีนี้มากน้อยแค่ไหน ก็สำหรับตัวการซื้อกิจการของร้านค้าสะดวกซื้อกีวีในกัมพูชาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในแผนหรือแล้วก็กลยุทธ์ในการขยายสาขาของ Big C นะคะซึ่งกลยุทธ์ของเราเนี่ยมีแผนที่จะขยายสาขา Big C ในกัมพูชาอยู่แล้วก็ตัวนี้ก็จะช่วยเข้ามาเสริมในการขยาย Big C ของเราค่ะส่วนแผนซื้อกิจการเพิ่มธุรกิจอื่นอีกหรือไม่หากมีธุรกิจไหนสำหรับคำถามนี้นะคะบริษัทยังคงเน้นที่ Core Business ของบริษัทอยู่ค่ะยังไม่ได้มีการส่วน แผนการขยายธุรกิจเนี่ยยังคงอยู่ใน pipeline แล้วก็กำลังศึกษาอยู่เรื่อยๆนะคะหากมีอะไรเพิ่มเติมก็จะอัปเดตในครั้งหน้าค่ะ สำหรับแผนการลงทุนในปีนี้ตั้งเป้าอย่างไร สำหรับแผนการลงทุนในปีนี้ค่ะอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะว่าบริษัทเนี่ยยังคง ลงทุน ด้วยงบอยู่ที่ประมาณ 10-11 พันล้านบาทค่ะซึ่งแบ่งออกเป็นกลุ่มธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่เนี่ยอยู่ที่ 62% ค่ะแล้วก็กลุ่มบรรจุภัณฑ์เนี่ยที่อยู่ที่ 21% แล้วก็ที่เหลืออีก 17% ค่ะ ภาพรวมการเติบโตปีนี้ตั้งเป้าอย่างไร ภาพรวมการเติบโตปีนี้ตั้งเป้าอย่างไร ก็อย่างที่แจ้งไปค่ะว่า ภาพรวมของบริษัทเนี่ยคาดว่ายอดขายเนี่ยจะเติบโตอยู่ที่ Low to Mid Teen นะคะ ยังคงเป้าหมายเดิมค่ะสำหรับคำถามที่บอกว่า ได้เปลี่ยนเป้าหมายการเติบโตมาจากอะไรอันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนเป้าหมายการเติบโตนะคะเรายังคงเป้าหมายเดิมอยู่ค่ะ ค่ะก็ สำหรับตอนนี้นะคะทางทีมก็ได้ตอบคำถามหมดทุกคำถามแล้วนะคะ หากท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมหรืออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่ทีมนักลงทุนสัมพันธ์ของบริษัท BJC ได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่ให้เกียรติในการเข้ารับชม งาน Opportunity Day ของบริษัท เบอร์ลี่ ยุคเกอร์ จำกัดมหาชนในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ